ถ้าคุณเลิก สาม ข้อนี้ครับ ชีวิตคุณจะลื่นไหลขึ้นในทันตาครับ ข้อที่หนึ่งครับ เลิกสงสัยในตัวเองครับ ตอนที่โอป้าสร้างชีวิตเนี่ยก็มีโค้ชมากมายครับที่เรียนจบเหมือนกัน แต่โอป้าไม่เคยเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบตัวเองกับโค้ชคนอื่นเลยครับ ทุกคนเขาก็เก่งในแบบของตัวเอง โอป้าก็เก่งในแบบโอป้าจริงไหมครับ เราทุกคนเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าสงสัยในตัวเองครับ แล้วก็หยุดการเปรียบเทียบด้วยนะครับ ทำไมเนี่ยเราจึงชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่คุณจะออกจาก comfort zone มาทำสิ่งใหม่เนี่ยมันไม่กล้าครับ เพราะว่ามันไม่คุ้นเคยไง เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเปรียบเทียบไว้ก่อน เพราะว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยมันคอยเก็บเราไว้ให้ปลอดภัยครับ นั่นก็คือความสงสัยและเปรียบเทียบถ้าคุณเลิกได้โคตรดีเลยครับ และข้อที่สองครับ ให้คุณนะครับเลิกนิสัยที่บอกว่าเอาไว้ก่อน รอก่อน เดี๋ยวก่อนนะครับ อะไรก็ได้แต่นับจากวันนี้ หนึ่ง สอง สาม action นะครับ คือทำไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้โอป้านะครับได้ผลลัพธ์จนทุกวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะทำคลิปทำไลฟ์สร้างตัวตนหรือว่าหาเงินจากออนไลน์ เป็นเพราะว่าโอป้าทำทันทีครับ อย่าเพิ่งรอ Data ครบ อย่าเพิ่งรอทุกอย่างมัน perfect แล้วค่อยทำให้ทำทันที เพราะฉะนั้น หนึ่ง สอง สาม เริ่มเลยนะครับ โอเคไหมใครทำก็สองได้ก็ลองพิมพ์มานะครับ และข้อสามครับ ยกระดับมาตรฐานตัวเองนะครับ เลิกเอาตัวเองเนี่ยไปวัดกับคนที่เขามาก่อนหรืออาจจะมีชั่วโมงบินมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคล้ายๆกับข้อหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าคุณเอาตัวเองเนี่ยไปวัดมาตรฐานกับคนอื่น สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ความกังวลใจ ตอนที่โอป้าเข้าโลกออนไลน์นะครับ ถ้าโอป้าเอาตัวเองไปวัดกับคนที่เขาแบบโหมีร้อยล้านแล้วเนี่ยเสียเปรียบไหมเสียเปรียบดี แต่โอป้าก็ได้เปรียบในแบบของโอป้า เพราะตอนนี้โอป้าทำมาสามปีแล้วโอป้าก็จะได้เปรียบกับคนที่เขายังไม่เริ่มลงมือทำคุณเข้าใจใช่ปะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณไม่อยากเสียเปรียบแม่งเริ่มทำเลย แล้วก็ตั้งมาตรฐานตัวเองเลยว่า ฉันจะมีมาตรฐานอะไรคำถามก็คือวันนี้คุณอยากจะสร้างมาตรฐานตัวเองอะไรบ้างครับ อย่างน้อย สาม ข้อยกตัวอย่างเช่น ฉันเนี่ยจะลงมือทำทันที ฉันจะไลฟ์สดวันละ หนึ่ง ครั้งอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าฉันจะทำคลิปทุกวัน อะไรก็ได้ครับที่เป็นมาตรฐานของคุณอ่านหนังสือก็ได้ครับ ลองพิมพ์มาหน่อยนะครับ โอปป้าอีสาน Master Coach nlp สวัสดีครับ